สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป ที่จะถ่ายให้ดูการปล่อยหอยปังลงน้ำ ถ้าเป็นบ่อดินนะคะ แนะนำให้วางไว้บนพื้นดินที่มันชื้นๆ แล้วก็ ให้เขาไต่ลงน้ำเองนะคะ แต่ว่าอันนี้เลี้ยง ใน ไม่เชิงว่าเป็นกระชังบกหรอก แต่มันก็คล้ายๆนะคะ เอา เอากระบะรถมาแล้วก็ปูผ้ายาง ก็เลยเอาขอนไม้มาไว้ เนื่องจากว่า หอยปังเขาชอบไข่ในดินนะคะ เมื่อไม่มีดินแล้วเขาก็จะไข่ อาศัยขอนไม้ไข่ หรือไม่ก็จะไข่ เกาะไว้ตามพืชน้ำอย่างเช่นผักตบ อ่า ตัวนี้นะคะ เขากำลังจะคลานลงน้ำ จุ๋ม นี่ ปล่อยเขาไปนะคะ อันนี้พาเขามาบ้านใหม่ อันนี้เป็นหอยปังเก็บมาจากธรรมชาตินะคะ ประมาณสองกิโล เพื่อไม่ให้ประชากรหนาแน่นจนเกินไป ตัวนี้กำลังขยับ โอ้ ตัวนี้สีสวยนะคะ หอยปังส่วนมากเราจะเห็น เนื้อเขาเป็นสีดำ ตัวนี้เป็นสีทอง สวยเชียว โอ้ มด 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 เดี๋ยว สาดน้ำไล่มดก่อน มดแดง อุ้ย ขยับเลย ตกใจ ตัวนี้ อ่ะ ไปมาตัวนึง ก็ให้เขาค่อยๆไต่ลงไปเองนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ถ้าเขาแข็งแรงดีเขาลงไปแน่นอนค่ะ เขาชอบอยู่ในน้ำ กำลังดันก้นกันไปแล้ว สามตัวนั้น <laughs> ทางนั้นลงไปหลายตัวละ อ่ะ จับตาดู สามตัวนี้ สี่ตัวนี้ ใครจะลงไปก่อนกัน เอายูดากันไปละค่ะ นั่นเห็นไหมคะ เนื้อเขาส่วนมาก จะออกสีดำ เอ่อ เราเอาไซส์ขนาดนี้มาเลี้ยง ไม่ต้องหวังนะคะว่าเขาจะโตไปกว่านี้ แต่ว่า เลี้ยงเพื่อเอาไข่ ให้เขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ่า ลงไปแล้วเห็นไหมคะ ให้มาดูฝั่งนี้ อันนี้ยังไม่มั่นใจ ยังไม่กล้าลง อันนี้เป็นวันแรกที่ปล่อยลงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเรื่อยๆว่า การเลี้ยงในบ่อ ที่เป็นลักษณะกระชังบกแบบนี้มันจะ work ไหม บ๊ายบายค่ะ